ครับวันนี้จัดส่ง 6610 2 เพลาคาหน้าคาราโร่ครับ จัดส่งอำเภอโนนดินแดงครับจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ไม่มีเทอร์โบครับไม่ได้ติดตั้งเทอร์โบลูกค้าเอาเดิมๆ ลูกค้าเอา2หางครับหาง6กับหาง3ไคงหลีครับ ตั้งลำใหม่ ให้มันตรง ครับ ก็เดี๋ยว จัดส่งแล้วก็ ไปเยี่ยมบ้านลูกค้าถึงบ้านเลยครับเพราะว่า อยู่ไม่ไกล ก็เดี๋ยวไปสอนก่อน ไปสอนการใช้งาน อีกทีหนึ่งครับที่บ้านเลย ถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวจะ ถ่ายลงคลิปให้ดูอีกครับ ครับ คันนี้ก็ลูกค้าสั่งเป็นหน้ากากสีแดงครับ ขาน3โครง4ครับมันก็จะยาวนิดนึง กรองมาเปลี่ยนก่อน กรองไฮยังไม่ได้เปลี่ยนเอาครีมกรองยังไม่ล่างมาเลย เพิ่งล้างแล้วก็เช็ดเก็บงานเมื่อกี้แล้วครับเพราะว่าพอดีจะส่งตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายแล้วครับ ติดลูกค้ามาหน้าร้านครับมาจองรถ 6,600 ครับ ก็เลย ล่าช้าครับยังไม่ได้ส่ง ฐานขึ้นไม่ได้มันยาว โครงมันยาวตัวนี้ไอ้ตัวนั้นมันโครงสั้น ตัวนี้ก็จะยาวนิดนึงครับรถท้ายสั้นนิดนึง โครงสี่ก็จะยาวกว่าโครงสามนิดนึงครับ ใหม่ทั้งคันครับ หน้ากากแดงครับมีไฟพร้อม ลูกค้าชอบสีไหนก็สั่งได้ครับ พอดีลูกค้าชอบสีแดงสีมงคลครับก็เลย ทำตามสั่งลูกค้าครับ ถ้าปกติลูกค้าไม่ได้สั่งก็เป็นสีน้ำเงินปกติครับ สีเดียวกับตัวรถครับ สีแดงครับ โอเคครับเดี๋ยวถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครับผม จะสอนวิธีการใช้งานลูกค้าอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวถึงบ้านลูกค้าก่อนครับ โอเคครับสวัสดีครับ